สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน Next Generation นะครับ วันนี้จะพามาดูที่เก็บเลเวลครับ หนึ่งถึงสี่สิบ แบบเน้นตัวที่ให้ job เยอะ คือต้องบอกก่อนว่ามอนเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบสุดโต่งไปเลยครับ คือตัวไหนให้ job เยอะก็จะแบบ job เยอะไปเลย หรือว่าตัวไหนให้ base EXP เยอะนะครับ ก็จะ base EXP เยอะไปเลย อย่างถ้าเกิดเราดูจากรูปนี้นะครับ ก็นี่จะเป็นมอนสามตัวครับที่แบบเลเวลติดกันเลย ก็จะมีตัวหนึ่งให้ EXP เก้า job สี่ อีกตัวให้ EXP สี่ job เก้า กับอีกตัวให้อย่างละหกก็คือเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาตัวเน้น job หรือว่าตัวเน้น EXP หรือว่าเอากลางๆระหว่างสองค่า แล้วทำไมหลายๆคนถึงเลือกที่จะเน้น job ในช่วงแรก เพราะว่าเวอร์ชันนี้นะครับถ้าเกิดสมมติ job เราเต็ม ห้าสิบ แล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลย อันนี้คือมันจำกัดแค่ job อย่างเดียวเลยครับ ก็คือเลเวลหลักเนี่ยน้อยก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนอาชีพได้เหมือนกัน ก็ถือว่าดีอยู่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเปลี่ยนอาชีพเร็วเนี่ยได้ skill ใหม่ๆมาใช้ไวเราก็ยิ่งฟาร์มได้ง่ายขึ้นจริงไหมครับ แล้วก็อีกนิดนึงคือเวอร์ชันนี้มันแปลกมากครับ ยิ่งทำให้แบบการที่เราเปลี่ยนอาชีพไวเนี่ยยิ่งได้เปรียบมากขึ้น ก็คือเราไม่จำเป็นต้องอัพ skill ของคลาสก่อนหน้าให้เต็ม ห้าสิบ แต้มนะครับ อย่างถ้าเกิดเราดูจากในจอเนี่ยก็คือจะอัพ skill Swordsman ไปแค่ ยี่สิบ กว่าแต้มเองครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยโดดไปเอา skill ของ Knight เลย ก็คือขอแค่ให้เราได้เปลี่ยนอาชีพเนี่ยครับ แล้วเราจะใช้ไอเทม re skill ก็ได้ เราก็แทบจะได้ skill ของคลาสใหม่มาเกือบครบเลยครับ แล้วก็อีกนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งมานะครับ ในช่องเจมีทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการ bot เรื่อง stamina เรื่อง Energy ไว้แล้วครับ ก็จริงๆอยากชี้ให้ดูตัวนั้นก่อนมาดูคลิปนี้นะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นเวลาอธิบาย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็อย่างแรกนะครับอยากจะบอกก่อนว่าช่วงเลเวลหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยมันแบบแป๊บเดียวเลยครับ คือแบบเราสร้างตัวมาเข้ามาทำ quest หลักแป๊บเดียวตัวละครเราเลเวลยี่สิบกว่าแล้ว ดังนั้นเราแทบจะไม่ต้อง bot เลยครับช่วงเลเวลก่อนยี่สิบ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติวันแรกนะครับใครเข้ามาเสร็จไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นเนี่ยจะ bot ก็ได้ครับ เจก็มีเอาตารางนี้มาให้ดู ตารางนี้จะเป็นที่เจไปจดไว้นะครับว่าแบบมอนชื่ออะไรเลเวลเท่าไหร่ใช้ stamina เท่าไหร่ให้ EXP เงิน job เท่าไหร่บ้าง ก็ถ้าเกิดเราจะ bot จริงๆนะครับช่วงเลเวลก่อนยี่สิบเนี่ยก็ดูจากตารางนี้ก็ได้ ตารางตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นพวก EXP กับเงินที่เราได้จริงๆนะครับ ส่วนตารางขวาเนี่ยจะเป็นคิดต่อหนึ่ง stamina คืออันนี้ถ้าเกิดใครเล่นมาสักพักแล้วเนี่ยจะพอทราบเรื่อง stamina ใช่ไหมครับที่เวอร์ชันนี้เนี่ยมันใช้ไม่เท่ากันนะครับมอนขนาดกลางใช้สอง ขนาดเล็กใช้หนึ่ง ขนาดใหญ่ใช้สาม แล้วก็ในตารางจะเป็น EXP ที่ได้จากการที่ตัวทดลองเนี่ยจะเป็น Knight Level สี่สิบหกนะครับแบบไม่เปิด Blessing ก็คือพวก EXP กับ Job เนี่ยเวลาเราไป test จริงๆนะครับอาจจะได้ไม่เท่ากันนะตามเลเวลของตัวละครเราตาม World Level ตามอื่นๆ แต่ว่าเราพอดูตารางเป็นแบบแนวโน้มได้ครับว่าแบบตัวไหนที่ช่วงเลเวลเท่ากันนะให้ job เยอะหรือตัวไหนให้ EXP เยอะประมาณนี้ครับ ก็จุดแรกนะครับจะเป็นเจ้า Popoling ครับเลเวลยี่สิบสำหรับตัวคนนะครับเลเวลสิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เลข สิบเจ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยคือเป็นเลข J ประมาณประมาณนะครับเราไม่ต้องอิงตามนี้เป๊ะๆก็ได้ ก็คือขอแค่ให้ตัวละครเราเนี่ยห่างจากมอนนะครับไม่เกินบวกลบสามเลเวลมันจะได้ไม่แบบโดนหัก EXP ตอน Odin Blessing เนี้ยครับ ก็สำหรับวิธีการหาที่เวลนะครับ หมายถึงว่าในการมาจุดนี้เนี่ย จริงๆเรากดจาก Odin Blessing ก็ได้ เปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีแบบแนะนำที่เวลใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติเราสนใจตัวไหนเนี่ย เราก็คลิก go ไปได้เลย แต่ว่าจริงๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ เจว่าง่ายสุดเนี่ยกดจากไอตัวสมุดก็ได้ เพราะว่าสมุดมันจะเรียงมาให้แบบครบเลยครับ อันนี้นะครับตัวสมุดผจญภัยนะ เปิดขึ้นมาหัวข้อ monster ก็อย่างสมมติตอนนี้จะไปโพโพลิงใช่ไหมครับ เออจะบอกว่านี้มันเรียงให้ตามเลเวลเลยนะครับ ก็คือหน้าแรกๆจะเป็นตัวเวลน้อย หน้าหลังๆก็ตัวเวลเยอะใช่ไหมโพโพลิงนะครับกดขึ้นมา แล้วก็กดตรงนี้ครับ map ที่มันเกิด ตัวเกมมันก็จะเดินพาไปให้เลยนะครับ อันนี้เจอยู่ใกล้ๆแล้วล่ะ รอมันเดินแป๊บหนึ่ง น่าจะแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวถึงเลยเนี่ย อ่าเนี่ยไง จริงๆ ตรงนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับ ไม่ต้องถึงจุดที่มัน mark ก็ได้นะ เนี่ยครับ มีโปโปลิงโปโปลิงก็ถือว่าค่อนข้างเกิดหลายจุดอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีจุดที่ต้องระวังนิดนึง ก็คืออย่าไปเวลตรงขอบมันมากครับ อ่านี่มีคนเวลด้วยนะ wizard skill ยับยับเลยใช่ไหมนี่นะโปโปลิงค่อนข้างเกิดหลายจุดอยู่ โปโปลิงจะมีแค่ว่าเนี่ยเราอย่าไปลึกตรงขอบมากครับ เพราะว่าเราอาจจะเจอ Wormtail ไง แล้ว Wormtail เวอร์ชันนี้มันดุมากเลยครับ มันเวลเยอะมาก เดี๋ยวเจกดให้ดู เนี่ยครับ Wormtail หกสิบสอง เลย ถ้าเกิดสมมติเราเวลด้วย skill หมู่เงี้ยแล้วเผลอไปตีโดนมันอะไรเงี้ย มันอาจจะสวนเราตายได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับจุดแรก ถัดมานะครับ จุดที่ สอง จะเป็นในท่อน้ำครับ ก็ตัวแรกนะครับ Meltibug เลเวลยี่สิบห้าสำหรับคน ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณในจอเลยนะ คือในท่อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวมอนเนี่ยมันจะไม่ค่อยโหดมากครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีแบบเกิดเยอะแล้วมันลุมตีเราก่อนอะไรเงี้ยครับ อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Meltibug อันนี้ก็ตีก่อนเหมือนกันนะเนี่ยครับเดินผ่านแล้วตีเลย แล้วก็ระวังจุดบอทนิดนึงครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไปจุดที่แบบมันเกิดเยอะๆเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าตีทันนะครับ ไม่งั้นมันลุมเราก็แบบว่าเจ็บอยู่เหมือนกัน อ่า Meltibug ประมาณนี้นะครับ มีจุดค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็จุดถัดไปนะครับเป็นเลเวลยี่สิบแปดครับไอตัวเห็ดพิษนะอยู่ใกล้ๆกันเลย อย่างแรกคือระวังตรงนี้นิดนึงนะ ไอตัวค้างคาวแดงเนี่ยมันจะเกิดที่เนี่ยห้าตัวใช่ไหมเจโดนมันลุมตายแบบบ่อยมากเลยครับ แบบเวลาตอนเวลแรกๆมาทำ quest อะไรเงี้ย ส่วนเห็ดก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับทีละสามตัวสามตัว มีค่อนข้างหลายจุดเหมือนกันครับ เดี๋ยวเจพาไปดูเนี่ยทีละสามทีละสามนะ ไล่มาอ่านี่มีตัวนักธนูมาเก็บเวลด้วย อืมก็มาโซนนี้ก็ได้ครับ คือจริงๆมันก็มีโซนทะลุไปทางฝั่งค้างคาวแดงใช่ไหมแต่ว่าระวังตรงนั้นระวังตายนิดนึง อืมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจพาไปดูอีกนิดนึงละกัน หลังค้างคาวแดงนะครับ ก็คือมีเห็ดอีกประมาณนึงเหมือนกัน เนี่ยจะมีนิดนึง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นค้างคาวแดง ค้างคาวแดงเกิดเยอะมากเนี่ย ฝูงละห้าอะไรเงี้ย เห็ดฝูงละสามใช่ไหมโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จุดที่สอง จุดที่สามนะ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเจ้ากบเขียวครับโลดาฟ็อกเลเวลสามสิบสามสำหรับตัวละครเลเวลประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ นะครับ ก็กบเขียวรอบนี้จะเกิดในเรือล่มครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวกบเขียวเนี่ย มันจริงๆตัวมันดีนะ แบบมันไม่ตีเราก่อนด้วย แต่ว่าค่อนข้างเกิดน้อยนิดนึงครับ ไม่ค่อยมีแบบจุดเกิดเยอะๆ แล้วก็มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือเพื่อนมันเนี่ย ไอตัวข้างๆเนี่ยแพลงก์ตอนนะครับ แพลงก์ตอนตีเราก่อนนะ ใครแบบใช้ skill หมู่ก็ระวังนิดนึงครับ เดี๋ยวมันลุมเข้ามาแล้วแบบเปลืองยา เนี่ยกบเขียวมันจะแบบเกิดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวแพลงก์ตอนเนี่ยเกิดเยอะกว่า แล้วก็ลุมตีก่อนด้วย เดี๋ยวเจพาไปดูแว็บหนึ่งเนี่ยครับ มันจะมีแบบกบเขียวปะปายนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแพลงก์ตอนเกิดซะมากกว่า มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ห้องเนี่ยครับกบเขียวทีละสามแพลงก์ตอนทีละห้าอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครแบบ skill หมูโอเคหน่อยฆ่าแพลงก์ตอนได้ด้วยก็ค่อนข้างสะดวกดีครับ อ่าเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากบเขียว ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้ามาตินครับเลเวลสามสิบเจ็ดสำหรับตัวละครเลเวลประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมติใครมาถึงมาตินได้แล้วเนี่ยจะค่อนข้างสบายแล้วครับเพราะว่าตัวมาตินเนี่ยมันแบบชิลมากเลยครับคือแบบมันเป็นมอนที่แบบว่าไม่ตีเราก่อนไม่ลุมเราแล้วก็เป็นธาตุดินเนี่ยครับแพ้ไฟก็ถ้าเกิดสมมติเราเป็นตัวสายนักดาบใช่ไหมครับก็ใช้แมกนัมเบรกสบายเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเกิดเยอะด้วยแล้วก็ไม่มีมอนอื่นกวนด้วยเนี่ยเดี๋ยวเจพาไปดูนะครับมาตินนี่เรียกได้ว่าแบบสบายมากเลยครับเป็นที่เวลโอเคเลยเนี่ยครับเกิดเยอะมากแล้วก็ไม่มีตัวอื่นมากวนใจไม่ตีเราก่อนด้วย นี่นะแบบเต็มเลยอ่ะยิ่งถ้าเกิดสมมติใครแบบมีเวทหมู่ดีๆเงี้ยก็สบายเลยครับ อืมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับมาติน ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าวิสเปอร์ครับเลเวลสี่สิบเอ็ดสำหรับตัวละครเลเวลประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะครับก็สำหรับเจ้าวิสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันตีเราก่อนด้วยแล้วก็เกิดเยอะด้วยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นธาตุโกนเนี่ยครับอาจจะทำให้เราตีมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าก็ด้วยความที่มันเกิดเยอะเนี่ยแหละครับถ้าเกิดสมมติเราสู้ไหวนะครับก็ อี เอ็กซ์ พี เร็วมาก อ่ะเดี๋ยวเจพาไปดู map นะเนี่ยครับจะเกิดค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ๆกันใช่ไหมแล้วก็ตีก่อนด้วย นี่นะครับ แล้วที่สำคัญคือมันจะวุ่นวายนิดนึงครับมันจะผสมกับไอตัวสเกลด้วยสเกลก็ตีเราก่อนเหมือนกันเนี่ยครับเดินไปเดินมานี่มอนเยอะมากเลยนะ โอ้ยแป๊บนึงนะตะกี้มันตีติด stun ด้วยแล้วก็เข้าห้องนี้มานะครับก็มีวิปเปอร์เพียบเลยเหมือนกันเนี่ยครับกองละประมาณห้าตัวถือว่าเยอะแล้วนะเพราะว่าปกติกองละสามเนี่ยอาจจะแบบมาตรฐานใช่ไหมอันนี้ก็เป็นกองละห้าเลยครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวิปเปอร์ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าแมงมุมอาร์กอสครับเลเวลสี่สิบสองก็ตัวนี้เนี่ยจะเวลใกล้เคียงกับเจ้าวิปเปอร์ตะกี้ครับก็คือจริงๆเก็บที่ไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราเลือกแมงมุมอาร์กอสมันจะชิลกว่านิดนึงครับก็คือมันจะตีก่อนเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดเยอะเท่านะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับเกิดเป็นหย่อมหย่อมละสองตัวเงี้ยครับ ไม่แน่ใจว่ามีแบบตัวเดียวเลยหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นมอนเลเวลสูงเนี่ยมันจะเริ่มมีแบบตัวเดียวไว้ช่วยเราเงี้ยครับเผื่อแบบเราอยากเวลชิวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจหาแป๊บนึงส่วนใหญ่จะเป็นสองนะอาร์กอสเอ๊ะมีตรงเนี้ยสองจุดเนี้ยเจไม่แน่ใจว่าแบบมันเรายืนตีแบบทีละตัวได้หรือเปล่า อืมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าอาร์กอสนะ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.